ดูนะครับ เมื่อเราสาน ชะลอมแล้วนะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าฐาน ฐานจะเอากว้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ว่าเราจะเอา เล็กเอาใหญ่นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่า นะครับ ระหว่างตามันอีกนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ ความกว้างจะเอาเล็กเอาใหญ่ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วแต่ขนาดของตอกนะครับ ถ้าเราจะ สานอันเล็กหรืออันจิ๋วนะครับ แล้วก็ เอาเขาเรียกว่าถ้าเป็นของผมนี่เรียกว่าตานะครับ ก็ ตาหรือช่องว่างเนี่ยช่องช่องนี้นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ ตามที่เราชอบเลยนะครับ ฐานมันก็จะเล็กก็จะได้อันจิ๋ว ถ้าใครจะฐานอาสานอันใหญ่นะครับ ก็ อาสานฐานให้มันใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้เราจะ ถ้าเมื่อเราสาน อ่าอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะสาน ขึ้น เป็นรูป ชะลอมดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็จะต้องมี ตอกที่เราจะสานแนวนอนด้วยนะครับ ตอกฉีดน้ำนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็จะสานนะครับเราจะหาเราว่าจะ เริ่มตรงไหนนะครับเริ่มตรงไหนก็ได้นะครับดูนะครับ เราจะเริ่มตรงที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อันนี้อยู่บน อ่าอันนี้อยู่บนอันนี้อยู่ข้างล่างนะครับดูนะครับ เดี๋ยวเราจะสอดตรงนี้นะนะครับ อ่าสอดไว้อย่างนี้ก่อน จากนั้นนะครับเห็นไหมครับ ลายนี้เราจะต้องเอามาทับกันนะครับเพื่อ ล็อกตอกให้มัน ชิดกันนะครับเนาะ พรมน้ำด้วยนะครับอย่าลืมพรม ล็อกตอกให้มันอยู่ ติดกันนะครับจากนั้นเราก็สานไป ดูนะครับนี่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  เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ ขึ้นมา นี่ถ้าเราพรมน้ำเนี่ยเวลาเราเอาตอก สานมาอย่างนี้มันก็จะอยู่ดีนะครับถ้าโอ้นี่ ถ้ามันไม่ค่อยอยู่นะครับให้เรา ใช้คลิปหรืออะไรก็ได้นะครับหนีบไว้นะครับหรืออาจจะเป็น คลิปอย่างนี้ก็ได้นะครับคลิปเหล็กก็ได้ผมจะเอาคลิปเหล็กมันจะแน่นกว่า หนีบไปก่อน ล็อกไม่ให้มันไปไหนนะครับ จากนั้นเราก็สานไป นะครับ ขัดกันการธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะต้อง <coughs> ทำ เขาเรียกว่าอะไรทำตานะครับมันก็จะเป็นหกเหลี่ยม แนวขึ้นอีกนะครับ ดูตอกเส้นนี้ต้องทำยังไงนะครับดู พรมน้ำด้วย เดี๋ยวค่อยจัดนะครับ อันนี้เราจะสานเข้าไปอีกหนึ่งรอบนะครับนี่เอามาทับตอกเส้นเดิมนี่นะครับนี่ ดึงกันไว้นะครับ ตอกมาเริ่ม แห้งแล้วก็พรมอีกนะครับ เดี๋ยวลองเรามาจัดดูนะครับว่ามันจะสวยงามไหมนะครับ จัดดูนะครับอันไหนที่ยังไม่ได้เราก็จัดจัดจัด เนี่ยเห็นไหมครับอันนี้มันยังไม่ได้ทับกันแล้วก็สับกันให้มันมาพับกันอย่างนี้ อ่ะอาจจะดูลุงลังนิดหน่อยนะครับเส้นแตกผ่านไปเนาะ ไม่ได้สานนานแล้วครับนี่มารื้อฟื้นความจำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเส้นที่สองแล้วก็เริ่มมานะครับอ่ะเรามาก็มาดู ว่าจะสานตรงไหนนะครับนี่ดูง่ายๆนะครับนี่ อ่าดูที่เกือบจะเป็นลายหกเหลี่ยมนะครับตาหกเหลี่ยม เราจะเริ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอกสอดเข้าไปอย่างนี้ก่อนไว้ดึงอ่าเผื่อหัวตอกด้วยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จัด เห็นไหมครับเป็นแล้วครับ เหมือนเหมือนลายที่นะครับ นี่เป็นละ นะครับ จากนั้นเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับนี่ นี่มันก็จะเป็นตานะครับหกเหลี่ยมไป นะเห็นไหมครับ นี่ เส้นนี้มันยังไม่ได้อันนี้การแล้วก็ พลิกกลับให้มันขัดกันให้ได้นะครับแล้วก็ สาน นะครับสาน เห็นไหมครับ เริ่มจะเป็นชะลอมละ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้โฟกัส ทีนี้ต่อนะครับนี่ นี่นะครับ เริ่มละเป็นเริ่มจะเป็นชะลอมละ แรกๆอาจจะเป็นชะลุงลังไปก่อนเฮ้ เริ่มจะเป็นชะลอม ที่ เกือบจะสวยงามนะครับถ้าได้ สานฝึกหัด หลายๆลูกหรือหลายๆใบก็อาจจะ ทำจนชำนาญ เส้นแรกปล่อยไว้นี่ก่อนนะครับไว้ดึงไว้อะไรนะครับ อ่ะเรามาจัดการนะครับตอกที่มันเหลือผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็สาน ชั้นแรกนะครับเราก็ สานอ่าสานซ้อนกันไปเลยนะครับเนาะลองดู ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่สานซ้อนกันไปเลยนะครับทับเส้นเดิมไปเรื่อยๆ ขออนุญาตเอานี้ออกก่อนแป๊บนึง ถึงนี้ก็ได้นะครับ นี่ มาเริ่มสานกันต่อนะครับ มาเริ่มสานกันต่อนะครับอันนี้ อยู่นะครับอันนี้ก็ขึ้นบน ลงข้างล่าง เนี่ยถ้าสานถ้าเราสานถูกต้องนะครับมันก็จะ เรียงเป็นตาให้เหมือนเรา เนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นตานะครับเห็นไหมครับ ชิดไปพรมน้ำไปนะครับเนี่ยให้มัน ตอกมันติดกันดีแนบชิดกันดี นี่แล้วก็ สานทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จัดด้วยนะครับเพื่อให้สวยงาม แต่เราไม่ต้องสานให้สุดเส้นตอกก็ได้นะครับ ถ้าเราพอใจ ว่ามันสวยงามแล้วนะครับ แล้วก็ตัดได้นะครับเนาะตัดเลยตัดออกได้เลยนะครับ ผมก็จะตัด สักประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะค่อยตกแต่งเอาถ้ามันไม่สวย นะครับตอกจบแล้วนะครับแล้วก็ทับใหม่ แล้วก็พยายามจัดด้วยนะครับให้มัน ช่องว่างให้ มันมีความขนาดใกล้เคียงกันนะครับจะได้ดูสวยงาม เนี่ยตอนนี้เรา อันนี้ฐานนะครับหรือว่าก้นของชะลอมต่อไป เรากลับมาตรงนี้เราก็ได้สองชั้นแล้วนะครับอันนี้ชั้นที่หนึ่งนะตอกเส้นนี้ ชั้นที่หนึ่ง ต่อไปอันนี้ชั้นที่สองนะครับ ตรงนี้ ต่อไปชั้นที่สามก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็หาลายดูดูตะกี้ตอกมันมาบรรจบกันตรงนี้นะครับนี่ ดูตอก นี่ ตะกี้ก็ เริ่มแถวๆนี้แต่ฝั่งนี้ ยังไม่ได้เริ่มแล้วก็เอาตอก ชั้นที่สามมาเริ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นก็พรมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้สานง่ายๆ ดูนะครับ วันนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม นี่ครับเส้นนี้เนี่ย มันกำลัง กันแล้วก็กลับด้าน ปึ๊บแหมนี่ เป็นการ ตัวนี้มาล็อกตอกด้วยนะครับจะได้อยู่แล้วก็ เป็นหกเหลี่ยมไหมครับนี่เป็นไหมอาแสดงว่าเป็นนี่ก็สานถูกเลยนะครับนี่ นี่ครับ ต่อไปก็สานไป ขออนุญาตแนบชิด ข้างล่างหน่อยนะครับ พยายามดูนะครับ นะครับนี่ เมื่อสานจบแล้วก็ หาตอกที่เราจะ สิ้นสุดนะครับว่าจะสิ้นสุดตรงไหน จะสิ้นสุดตรงนี้ก็ได้นะครับก็ตัดเลย นะครับเป็นละนะครับเอาอีกสักหนึ่งชั้นนะครับ ก็แล้วแต่ ท่าน ท่านผู้ชมนะครับว่าจะสานเท่าไหร่ถ้ากว้างดูความ balance กันว่าจะเอากี่ชั้นนะครับดูความเหมาะสมหรือความสวยงามนะครับ อันนี้จะสาธิตถึงชั้นที่สี่นะครับว่า จะสวยงามหรือไม่สวยงามนะครับตะกี้เรา ตอกเรามาบรรจบกันตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนที่นะครับ ที่ตอกมันยังไม่ได้มาอ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังนะครับแล้วก็ เหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมครับเราจะเริ่มนี่เสมอนะครับนี่อันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้อยู่ข้างบนนี่ข้างล่างข้างบน แล้วก็ตอกเนี่ยมาขัดอย่างนี้เลยปึ๊บ ขัดฝั่งนี้ด้วยนะครับ อ่าปึ๊บนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็น อ่าลายเกิดขึ้นแล้วนะครับหกเหลี่ยมนี่ มีนี่ นะครับหกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สานไปเรื่อยๆ ที่จริงเราก็มีสังเกตดูเหมือนกันนะครับ เราจะสานเนี่ยตอกที่มันเฉียงไปทางนี้นะครับ มันก็จะอยู่อยู่อยู่เขาเรียกว่าอยู่อะไรอยู่ข้างบนนะครับนี่ นี่นะครับแต่ตอกที่เฉียงไปทางนู้นนะครับ นะครับที่เฉียงไปทางนู้นแล้วก็ให้มันอยู่ข้างล่างนะครับ อ๋อ เราก็จะสานไปนะครับ เดี๋ยวก็จัดทีหลังก็ได้นะครับ ใกล้จะบรรจบกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จัดเลยครับนี่ นี่นะครับ ได้ละสี่ชั้นนะครับ การตัดมีหลายวิธีนะครับ แต่ท่านมีกรรไกรตัด อันนี้ก็สะดวกรวดเร็วเลยนะครับนี่ กรรไกรตัดเล็บนะครับนี่ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มาตัดแทบให้มัน ชิดนี่เลยนะครับก็ได้นี่ เห็นไหมครับ สวยงาม ตอนนี้เราได้สี่ชั้นแล้วนะครับ ชะลอมของเรานะครับ จัดเพื่อความสวยงาม ได้ละชะลอมนะครับนี่ชะลอมเล็กนะครับ อาจจะใช้เอาใส่ ของใส่อะไรก็ได้นะครับนี่ อันนี้ใส่ป๊อกกี้ฉีดน้ำนะครับ นี่ถือว่านี่เป็นของ จากนั้นเราก็ มัดใช้ตอกนี่มัดมัด สมมติว่าเรามีของอยู่ข้างในนี่ใช่ไหมครับแล้วก็มัด เป็นของชำร่วยหรืออาจจะเป็น เบรก ทำ จัดเบรกสวยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ใช้ตอกเนี่ยมัด เป็นชะลอมของฝากได้เลยนะครับ นี่นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกนะครับดูเนี่ย ทำเป็นใส่ของฝากของชำร่วยอะไรได้หมดเลยนะครับเนาะ ตกแต่งให้สวยงามอันนี้ตอกมันอาจจะ หน่อยหนึ่งเราก็ตัดได้เลยนะครับนี่สวยงามนะครับ ชะลอมหนึ่งลูกนะครับ นี่ สร้างอาชีพก็ได้นะครับเนาะสาน ลงขายไว้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กด ติดตามกดรับชมดูนะครับเนาะ